สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่แอนมีโอกาสได้คุยกับหลวงปู่เสนวัดป่าหนองแซงอุดรธานีนะคะ ครูบาอาจารย์ที่แอนเคารพนับถือแอนก็มีโอกาสคุยกับหลวงปู่ ซึ่งแอนก็เชื่อว่าหลวงปู่เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่แอนเคารพนับถือ ท่านสอนอะไรหลายอย่างนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าท่านเป็นพระที่บริสุทธิ์นะคะเพราะว่าท่านก็อยู่ใน list ที่หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดเนี่ยท่านพูดถึงนะคะว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายคนก็เชื่อว่าท่านเป็นพระอริยะอีกรูปหนึ่งนะคะ ทีนี้ที่แอนคุยกันนอกเหนือจากเรื่องของการสร้างพระใหญ่ว่าอยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะคะ จะได้มีโอกาสร่วมบุญกับท่านเพราะว่าท่านก็เป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ ก็คุยถึงวิธีการส่งบุญกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำการฆ่าตัวตายค่ะ ท่านบอกอย่างนี้ค่ะว่าผู้ที่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของกรรมตัดรอนก็คือเสียชีวิตหรือตายก่อนอายุไขที่ควรจะเป็น ซึ่งหลายท่านเนี่ยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือไม่ใช่เฉพาะการฆ่าตัวตายนะคะ ท่านบอกว่ายกตัวอย่างเช่น ถูกรถชนตายตกต้นไม้ตาย อะไรที่ตายแบบผิดปกติแบบนี้นะหลายเคสเป็นกรรมตัดรอนก็คือกรรมมันมาตัดมารอนทำให้เราเนี่ยต้องตายก่อนอายุไข ซึ่งจากที่แอนฟังครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่ากรรมมันตัดรอนแบบนี้แล้วตายเป็นสัมภเวสีตรงนั้นเนี่ย ก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละนะหรือก็ใช้ชีวิตเป็นวิญญาณตรงนั้นไปจนกว่าจะถึงอายุไขของตัวเอง สมมติว่าอายุไข 80 ปี มาตายเอาตอน 75 ปีนะเหลืออีก 5 ปีก็ต้องรอไปก่อนอีก 5 ปีนะคะ ซึ่งเวลาของโลกมนุษย์กับเวลาในโลกวิญญาณไม่เหมือนกันนะเวลาในโลกวิญญาณเนี่ยยาวนานมาก ดังนั้นเราถึงอาจจะเห็นวิญญาณบางดวงจิต ที่มีการแต่งกายแบบโบราณโบราณมาแต่นาน นานกาเลไม่ไปไหนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเพราะว่าเวลาของโลกวิญญาณเขานานเหลือเกินนะคะ ทีนี้เราคุยกันถึงเรื่องของการฆ่าตัวตาย แล้วก็ดวงจิตเนี่ยยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดยังอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้การส่งบุญให้เนี่ยท่านก็บอกว่าสำหรับหลายๆเคสที่แอนประมวลมานะคะรวมถึงที่หลวงปู่เสนเล่าให้ฟังเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่า วิญญาณที่ฆ่าตัวตายเนี่ย บางทีมันเป็นกรรมของเขาที่ทำให้เขาต้องฆ่าตัวตายมาต่อเนื่องหลายภพหลายชาติแล้วไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ หลายคนเนี่ยเป็นการฆ่าตัวตายต่อเนื่องกันมา กรรมของเขาทำให้เขาต้องทำแบบนั้น เมื่อเขาทำแบบนั้นเนี่ยนะดวงจิตที่ออกจาก ร่างด้วยอารมณ์ไหนก็จะอยู่ในอารมณ์นั้น หากอยู่ในอารมณ์ซึมเศร้า ก็จะซึมเศร้าอยู่แบบนั้น เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะคะนี่หลวงตามาก็เคยสอนเอาไว้นะคะ ว่าหากว่าดวงจิตเราซึมเศร้าก็จะซึมเศร้าแบบนั้นตอนที่ออกไป อย่างเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีกายสังขารแบบนี้เราเปลี่ยนอารมณ์ได้ แต่หากว่าเป็นดวงจิตวิญญาณเนี่ยเราเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ ก็จะซึมแบบนั้น ดังนั้น ทุกข์ในโลกมนุษย์ทุกข์แค่ไหนในโลกวิญญาณทุกข์มากกว่านะคะ ดังนั้นอย่าทำแบบนั้นเลย ลมหายใจเรายังมีประโยชน์อีกมากนะคะ ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็คนอื่นด้วย ทีนี้คุยกันต่อ พอเป็นวิญญาณตรงนั้นเนี่ยนะการจะส่งบุญให้ คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนที่มีสายเลือดเดียวกัน ยังมีสายสัมพันธ์กันอยู่ในโลกวิญญาณแม้กายเนื้อจะหายกันไปแล้วแต่ในโลกวิญญาณเขาถือว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่อะไรกันมาก่อนเนี่ยมีสายเลือดเดียวกันส่งถึงกันมากกว่าคนที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ย คนที่อยู่ก็อยากจะทำทุกอย่างให้คนที่จากไปเขาได้บุญไม่ว่าจะเป็นทั้งทานทำสังฆทานสวดมนต์นั่งสมาธิความแรงของบุญก็แตกต่างกันไปแต่จริงๆแล้วครูบาอาจารย์บอกว่าเราทำตัวเราได้เองอยู่แล้วผู้ทำย่อมเป็นผู้รับกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเราทำทานเราทำสังฆทานถึงจะส่งให้เขาตัวเราก็ต้องได้อยู่แล้วในเบื้องต้นนะแล้วก็ส่งให้เขาแต่จะถึงและไม่ถึงก็เป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าหากว่าเราสามารถนั่งสมาธิได้ถึงนะจิตนิ่งวิถีจิตถึงเขาเขาก็ได้รับแต่มันก็ยังมีปัจจัยเกี่ยวข้องกับหลายอย่างนะคะหนึ่งก็คือผู้ที่ส่งไปเนี่ยมีกรรมสัมพันธ์กันไหมนะคะสองก็คือกรรมฝั่งนั้นน่ะหนักมากน้อยแค่ไหนเขารับได้หรือไม่ได้ถ้ากรรมหนักมากเหมือนกับไอ้กรรมมันบล็อกเอาไว้เลยอะส่งบุญไปให้ก็เด้งออกเด้งออกบทไปไม่ถึงเขานะ เลขส่วนหนึ่งก็คือการมีครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ท่านมีวิถีจิตที่ถึงมีวิถีจิตหรือวาสนากับทางเรื่องของวิญญาณ ก็อาจจะส่งได้ถึงครูบาอาจารย์ท่านก็จะรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยที่ดวงจิตเนี่ยไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะถ้าหากว่าได้เจอครูบาอาจารย์ที่เหมือนกับพูดง่ายๆว่ามีวาสนาด้านวิญญาณนะท่านก็อาจจะสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะในการส่งบุญส่งกุศลแบบนั้นคือครูบาอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความมีวาสนาที่แตกต่างกันไปเหมือนกับเด็กนักเรียนอะบางคนเก่งคณิตศาสตร์บางคนเก่งวิทยาศาสตร์บางคนเก่งบาสเกตบอลบางคนเก่งว่ายน้ำความเก่งไม่เหมือนกันในแต่ละด้านนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปัจจตังของแต่ละคนแต่ว่าในตัวของฆราวาสแล้วเนี่ยแอนเชื่อว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรได้ถ้าเป็นความดีขอให้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดมนต์การนั่งสมาธิขอให้ตั้งใจส่งให้นะคะถ้าหากว่าจิตเรานิ่งเป็นสมาธิขึ้นมาทำเรื่อยๆมันจะค่อยๆนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอจิตเรานิ่งเป็นสมาธิก็อาจจะส่งถึงเขาและหากว่ากรรมของเขาเบาบางลงแล้วเนี่ยอาจจะมีช่องให้สามารถส่งถึงได้ยิ่งหากว่าได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่ดีเนื้อนาบุญที่ดีก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังแต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นเรื่องของตัวเราเอง เราทำเราได้แต่เรามีจิตอยากจะส่งให้ นะก็ทำทุกอย่างแหละที่เป็นความดีส่งไปและมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆยิ่งดีท่านก็จะแนะแนวได้นะคะว่าควรจะทำอะไรอย่างไรได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่จับใจความมาเล่าให้ฟังแต่ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องตรงไหนก็อาจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะและถ้าหากว่าท่านไหนมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็อย่าลืมแนะนำกันมาด้วยค่ะ